สวัสดีครับวิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้กับเซียมบูมบอลเต็งประจำวันอังคารที่ 14 พฤษภาคม 2567 นะครับ ก่อนอื่นอัปเดตผลงานเมื่อคืนสักนิดหนึ่งนะครับผม 3 คู่นะฮะ ก็ผมให้อยู่ต่อฟิออเรนติน่านะครับ ราคา 1 ลูกนะฮะ จบที่ฟิออชนะ 2-1 นะครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้ก็ยกไปนะฮะ คู่ที่ 2 นี่ผมให้อยู่ต่อลิเวอร์พูลครึ่งควบลูกนะครับ แต่เน้นไปที่สกอร์สูงเป็นหลักนะ ถ้าเกิดใครฟังคลิปจะจำได้นะครับ ก็จบที่ 3-3 นะครับต่อลิเวอร์พูลนี่เสียนะฮะแต่ว่ามากินเต็มสกอร์สูงไปนะครับแล้วก็คู่ที่ 3 นี่ผมให้อยู่ต่อบาร์เซโลนาราคาครึ่งครบลูกนะครับจบที่บาร์ซ่าชนะ 2-0 นะฮะอันนี้ไม่มีปัญหากินเต็มนะครับสรุป 3 คู่ 4 วินเมื่อคืนนะครับก็เข้า 2 เจ้า 1 เจ๊ง 1 นะครับผมประมาณนี้นะฮะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไงก็ฝากกดติดตามกด subscribe ผมเอาไว้ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญและแอดบอม88นะครับผมอันนี้แอดมาพูดคุยกันได้เลยนะครับผมมีทีเด็ดให้ดีๆทุกวันวันละตัวอยู่แล้วนะฮะคราวนี้มาดูฟุตบอลในค่ำคืนนี้กันบ้างดีกว่านะครับ1คู่จาก Premier League ครับคู่ใหญ่และมีผลมากๆด้วยนะฮะเวลา 2:00 ตรงนะครับท็อตแนมสเปอร์เปิดบ้านเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เดี๋ยวมาคุยกันนะครับและอีก3คู่จากศึกลาลิก้าลีกสเปนนะครับผมเที่ยงคืนครึ่งครับโอซาซูน่าเปิดบ้านเจอกับเรอัลมายอร์กาแล้วก็ 2:30นะครับผมเรอัลมาดริดเปิดบ้านเจอกับอาราเบสตามด้วย 3:00ตรงกิโรนาเปิดบ้านเจอกับบียาเรอัลนะฮะซึ่งก็เหมือนเช่นเคยนะครับกิจกรรมทายผลสกอร์ของผมนะฮะจัดให้เหมือนเดิมนะครับวันนี้3คู่นะฮะก็เป็นท็อตแนมฮอตสเปอร์กับแมนซิตี้มาดริดกับอาราเบสแล้วก็กิโรนากับ BRL แล้วกันนะครับ3คู่นี้ทายสกอร์ให้ถูกต้องครับและอย่าลืมติดแฮชแท็กบูมเต็งให้เรียบร้อยด้วยนะฮะทำถูกต้องตามนี้ครับรับไปเลยครับ 3,000 บาทสำหรับบุคคลทั่วไปนะฮะแล้วก็ 10,000 บาทครับผมสำหรับซุปเปอร์ VIP ของผมนะครับส่วนคู่ปลอบใจ200 บาทนะครับขอไปที่สเปอร์กับแมนซิตี้ละกันนะฮะเมื่อวานนี้ไม่มีใครทายถูกเลยนะครับผมก็จบไปที่ 3-3 นะสำหรับลิเวอร์พูลกับแอสตันวิลล่าที่เป็น คู่ปลอบใจ200นะครับจริงๆมีท่านหนึ่งทายถูกแหละแต่ผมก็ไปดูมาละมีการแก้ไขข้อความหลังบอลจบนะครับคือจะบอกว่าไม่ต้องแก้นะ เพราะว่าเวลาแก้ปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นเวลาครับผมนะฮะเราก็จะดูออกครับว่ามีการแก้ไขข้อความนะครับอันนี้บอกเลยมันโกงไม่ได้นะฮะยังไงฝากด้วยแล้วกันนะฮะและคลิปนี้เสียงผมอาจจะไม่ค่อยดีนิดนึงนะฮะพอดีเป็นหวัดนะครับฝนมันตกนะยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับโอเคไปดูข้อมูลทั้ง4คู่กันดีกว่าฮะไปเปิดที่บอลสเปนก่อนแล้วกันนะครับผมคู่แรกฮะเที่ยงคืนครึ่งโอซาซูน่าเปิดบ้านเจอกับเรอัลมายอร์กานะครับทั้ง2ทีมนี่ก็ต้องบอกว่า จริงๆเนี่ยจะพูดว่าไม่มีลุ้นอะไรเลยนี่ก็ลำบากนะเพราะว่าทางฝั่งของมายอร์กาทีมเยือนเนี่ยยังมีโอกาสตกชั้นอยู่นะครับถ้าว่าตามหลักทฤษฎี35 นัดเนี่ยพวกเขามี35คะแนนครับยิง28เสีย40ประตูได้เสียติดลบอยู่12ลูกนะครับก็คะแนนห่างจากกาดิสครับผมทีมอันดับ18นะฮะอยู่6คะแนนกับแมตช์การแข่งขันที่เหลืออยู่อีก3เกมครับก็ถือว่ายังมีโอกาสตกชั้นอยู่ฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสถานการณ์โดยรวมก็ถือว่าโอเคแล้วนะขณะที่โอซาซูน่าไม่มีอะไรแล้วนะครับผมเล่นให้จบๆไปครับอยู่อันดับที่13นะฮะ35นัด40คะแนนยิง39เสีย53ครับประตูได้เสียตอนนี้ติดลบอยู่14ลูกนะฮะ ผลการช่วงหลังของทั้งคู่นี่ต้องบอกว่าเน่าพอๆกันนะครับผมโดยเฉพาะโอซาซูน่าเนี่ยพวกเขาไม่ชนะใครมา 5 เกมติดต่อกันแล้วครับจากการแพ้ 4 แล้วก็เสมอ 1 เกมนะฮะในแมตช์ล่าสุดที่บุกไปเสมอบินเบามาได้2-2นะครับส่วนทางฝั่งของมายอร์ก้าเนี่ยจริงๆก็เน่าเหมือนกันนะฮะคือมันมีช่วงหนึ่งที่พวกเขาเนี่ยไม่ชนะใครมา 6 เกมติดนะครับแต่เกมล่าสุดครับฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้หน่อยนะฮะเปิดบ้านเอาชนะทางด้านของลาสพามัสไปได้ครับ1-0ทั้งนี้ทั้งนั้นเองครับจุดอ่อนของมายอร์ก้าคือเกมเยือนนะฮะช่วงหลังๆประมาณ10 เกมเยือนหลังสุดเนี่ยพวกเขายังไม่ชนะใครเลยนะ ยังไม่ชนะใครเลยจริงๆครับในลีกนะถ้าพูดถึงในลีกยังไม่ชนะใครเลยฮะเกมเยือนถือว่าแย่ครับยังดีว่าเกมในบ้านเนี่ยพอใช้ได้เจอกันช่วงต้นฤดูกาลก็มายอร์ก้าก็เกมในบ้านดีครับเอาชนะโอซาซูน่าไปได้นะฮะ3-2ก็ผลงานทั้งคู่ครับถ้าเกิดพูดถึง head to head หนักไปทางเสมอซะเยอะนะฮะค่อนข้างสูสีเลยส่วนสภาพความพร้อมตัวผู้เล่นเนี่ยทีมเยือนมายอร์ก้าวันนี้เนี่ยจะไม่มีตัวเจ็บเลยนะครับแต่ว่ามีตัวแบนถึง2ตัวครับก็คือกองหลังสโลวาเกียอย่างมาตินวอร์เจนครับเป็นตัวหลักเลยนะฮะแล้วก็อันนี้ที่สำคัญเลยคือเวอร์ดัตมูริกี้กองหน้าทีมชาติโคโซโวครับตัวดาวซัลโวของทีมนะฮะวันนี้ก็ติดโทษแบนเช่นกันครับทั้ง2ตัวนี้คือโดนใบเหลืองครบ5ใบนะฮะก็วันนี้ก็ไม่ได้ลงสนามส่วนทางฝั่งโอซาซูน่าเองครับมีตัวแบนเหมือนกันนะฮะ1ตัวก็คือพาโบอีบันเยสนะครับกองหลังสัญชาติสเปนตัวหลักของทีมวันนี้ลงสนามไม่ได้นะครับอีก2ตัวเจ็บครับก็คือกองหลังยันดาบิดกาเซียแล้วก็ทางด้านของกิเก้บาค่านะฮะซึ่งทั้ง2ตัวนี้ก็เจ็บมาสักพักใหญ่แล้วนะครับส่วนใหญ่ก็ตัวหลักๆจะลงสนามได้หมดวันนี้มีลุ้นนะฮะผมให้อันเต้บูดิเมียนะครับกองหน้าโครแอตของทีมเนี่ยกลับมาลงสนามได้ด้วยซึ่งตัวนี้เนี่ยคือดาวซัลโวของทีมในฤดูกาลนี้เลยนะยิง16จ่าย2นะครับผมถือว่ายิงเยอะมากนะครับสำหรับ กองหน้าที่อยู่ทีมท้ายตารางฮะนอกจากนี้แล้วอูไนกาเซียครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่อาจจะกลับมาลงสนามได้อีกด้วยนะครับรวมถึงมอยโกเมสจริงๆก็ถือว่าแนวโน้มของโอซาซูน่าเนี่ยดูดีขึ้นนะครับผม11ผู้เล่นตัวจริงของทั้ง2ทีมวันนี้ครับเจ้าถิ่นโอซาซูน่านะฮะกุนซือจากโกบ้าอาราซาเต้ครับจะใช้ระบบ 4-1-4-1 ครับผู้รักษาประตูเป็นเซอร์กิโอเอเรราเซนเตอร์ฮาฟใช้เป็นอเลฮันโดรคาเตนาจับคู่กับฮอเก้เฮอร์นันโดนะครับแบ็คขวาฮวนครูซแบ็คซ้ายเป็นโยฮันโมยิก้ากลางรับเป็นอีแกนบูนอสนะครับผมกลางลูก4ตัวครับไล่จากขวามาซ้ายเป็นรูเบนกาเซียลูคัสโตโรจอห์นมอนคาโยล่าแล้วก็รูเบนเปนยานะครับหน้าเป้าวันนี้จะใช้เป็นราอูลกาเซียนะฮะก็คาดว่าน่าจะลงสนามได้นะส่วนทางฝั่งของทีมเยือนครับผมชาวเกาะมายอร์กาวันนี้กุนซือฮาเวียอารากีเร่ครับจะใช้ระบบ 5-3-2 ครับผู้รักษาประตูจะเป็นรัชโควิชนะฮะ3เซนเตอร์ฮาฟตรงกลางครับจะเป็นโฮเซ่โคเปเต้อันโตนิโอไรโลแล้วก็ทางด้านของมาติยานัสตาซิชนะครับแบ็คขวาเป็นโจวานนี่กอนซาเลสแบ็คซ้ายเป็นทางด้านของยอเมคอสตากลาง3ตัวครับผมอันโตนิโอซานเชสซามูเอลคอสตาแล้วก็ดานี่โรดิเกสนะครับส่วนคู่หน้าเป็นไคลารินจับคู่กับแอบดอนเพรสซึ่งคู่นี้ถ้าถามว่าใครดูแล้วเนี่ยมีแรงจูงใจในการเล่นมากกว่าก็แน่นอนครับไปที่ทีมเยือนมายอร์กานะฮะที่ทุกเกมตอนนี้ยังมีผลอยู่นะครับมันยังมีโอกาสตกชั้นอยู่ ซึ่งถ้าวันนี้เนี่ยพวกเขาเกิดเก็บชัยชนะเหนือโอซาซูน่าได้นั่นคือจะการันตีการอยู่รอดในลาลิก้าลีกฤดูกาลหน้าทันทีนะครับแต่ผลงานช่วงหลังเนี่ยมันไม่ดีอันนี้คือประเด็นเลยโดยเฉพาะเกมเยือนถือว่าเป็นจุดอ่อนจริงๆนะครับผมก็ฤดูกาลนี้เนี่ยเกมเยือนชนะแค่นัดเดียวครับเสมอไป7แพ้ไป9ฮะถือว่าเป็นผลงานเกมเยือนที่แบบแย่มากๆเลยนะฮะแล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าวันนี้การขาดเวดับบูริกี้ไปนะครับผมจะส่งผลกระทบอะไรกับเกมรุกมากน้อยแค่ไหนนะครับนี่ยังรวมถึงกองหลังอย่างมาตินวอร์เจนด้วยนะ ก็จะส่งผลกระทบกับเกมรับด้วยเช่นกันนะครับผมโอซาซูน่าเองเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นทีมที่ไม่มีลุ้นอะไรแล้วนะฮะเล่นให้มันจบๆโปรแกรมไปนะครับแต่ว่าเกมล่าสุดเนี่ยโอซาซูน่าเนี่ยบุกไปเสมอแอตเลติกบินเบาได้นะก็ถือว่าเป็นผลงานที่ไม่ขี้เหร่เลยครับผมก็เลยมองว่าอย่างนี้ครับคือโอซาซูน่าเองเนี่ยคือเกมไม่มีผลอะไรแล้วล่ะแต่ว่าแมตช์เนี้ยมันเล่นในบ้านนะฮะแล้วเจอกับมายอร์กาทีมที่อันดับแย่กว่าต่อหน้าแฟนบอลตัวเองเนี่ยคงไม่น่าจะถึงขั้นปล่อยจอยอะไรขนาดนั้นนะครับอีกทั้งผลงานของพวกเขาเวลาเจอทีมที่มีอันดับเท่ากันหรือต่ำกว่านะครับ13 เกมล่าสุดผมไปดูมาเนี่ยชนะ 6 เสมอ 3 แพ้ 4 ก็ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่อะไรมากซึ่งก็บอกตรงครับว่าคู่นี้เนี่ยมองภาพรวมถือว่าสูสีจริงๆนะฮะคือมายอร์ก้าเนี่ยเขามาใส่เต็มที่แน่ๆแล้วก็มีกุนซือจอมเก่าอย่างฮาวิอากีเร่ด้วยนะครับแต่นึกนั้นเองเนี่ยผมยังมองว่าในบ้านโอซาซูน่านะผมยังรู้สึกว่าผมไว้ใจมากกว่าทางฝั่งของมายอร์ก้านะครับถึงแม้ว่าโอซาซูน่า3เกมในบ้านล่าสุดจะแพ้รวดก็ตามแต่ไปดูทีมที่พวกเขาแพ้ครับแพ้มาดริดแพ้บาเลนเซียแพ้เบติสนะฮะนี่แพ้ทีมระดับหัวแถวที่ไปลุ้นฟุตบอลยุโรปทั้งนั้นเลยครับผมส่วนใหญ่เวลาเจอทีมเล็กๆเนี่ยในบ้านไม่มีปัญหานะครับทางด้านโอซาซูน่าเนี่ยเก็บได้หมดนะฮะดังนั้นวันนี้ผมมองว่ามายอร์ก้าไม่น่าจะดีพอที่จะบุกมาชนะโอซาซูน่าได้นะครับเต็มที่แค่เสมอมุมเสมอถือว่าสูงครับแต่ถ้าจะมีทีมไหนทักทีมหนึ่งที่เป็นผู้ชนะก็ยังอ่านว่าโอซาซูน่ามีภาษีที่ดีกว่าอยู่นะฮะอัตราต่อรองเปิดมานี่เสมอในเสมอกันด้วยนะครับคู่นี้ผมขอชี้ไปที่โอซาซูน่าเจ้าบ้านแล้วกันสกอร์ที่คาดผมมองว่าเสมอกันไป0-0นะ น่าจะยกไปนะครับถ้าเกิดเชียร์แต่ถ้ายังไงเปอร์เซ็นต์ชนะยังดูแล้วโอซาซูน่ามีสูงกว่าครับถัดมารอบตี 2:30นะครับไปดูแชมป์ลีกฤดูกาลนี้ครับผมเรอัลมาดริดเปิดบ้านเจอกับอาลาเบสนะฮะก็อย่างที่ทราบกันครับมาดริดเนี่ยคว้าแชมป์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับพวกเขา35นัดมี90คะแนนฮะยิง78เสีย22ประตูได้เสียบวก56ครับผมทิ้งห่างบาร์ซ่าไปละ14คะแนนกับแมตช์การแข่งขันที่เหลืออยู่อีก3เกมครับไม่มีผลอะไรทั้งสิ้นนะฮะยังไงก็คว้าแชมป์ 100% นะครับผมวันก่อนนี้เพิ่งจะฉลองแชมป์กันไปที่กรุงมาดริดนะฮะมีไลฟ์สดทาง YouTube ด้วยผมก็ดูอยู่ส่วนทางฝั่งทีมเยือนอาราเบสครับรั้งอยู่ที่11นะฮะ35นัด42คะแนนยิง34เสีย40ครับประตูได้เสียติดลบอยู่6ลูกนะฮะซึ่งถ้าดูจากอันดับเหมือนจะไม่มีลุ้นอะไรแล้วนะครับแต่ถ้าดูดีๆพวกเขายังมีโอกาสไปเล่นฟุตบอลยุโรปถ้วยเล็กอยู่นะฮะมีคะแนนห่างจากโซซิแดดครับทีมอันดับ7เนี่ยอยู่เพียงแค่6คะแนนเท่านั้นเองนะครับกับแมตช์การแข่งขันที่เหลืออยู่อีก3เกมก็มีแต้มไม่เก็บอีก9แต้มนะครับ ดูแล้วอาจจะยากแหละแต่มันยังมีลุ้นอยู่ตามหลักทฤษฎีนะครับแล้วผลงานช่วงหลังอาราเบสถือว่าดีด้วยนะฮะ4เกมล่าสุดที่พวกเขาชนะ3เสมอ1นะครับผมฟอร์มดีมากอะล่าสุดเล่นในบ้านเจอกับกิโรนานี่ยังเสมอได้เลยนะ2-2 ก่อนหน้านั้นนี่ตบทั้งแอตมาดริดเซลตาบีโก้แล้วก็บาเลนเซียนะฮะผมนะฮะตบยับเลยอ่ะวันนี้น่าจะสนุกนะครับเพราะเจอกับมาดริดซึ่งแน่นอนครับปล่อยจอยได้สบายๆนะฮะผลงานช่วงหลังก็พวกเขาชนะมา3เกมรวดในทุกรายการนะครับล่าสุดนี่บุกถล่มกรานาดา4-0 เลยนี่ขนาดว่าตัวสำรองลงเกือบทั้งทีมนะครับแต่สำรองมาดริดนี่คือโคตรโหดนะผมบอกไว้ก่อนส่วนการเจอกันของทั้งคู่นะครับต้นฤดูกาลเนี่ยมาดริดบุกไปชนะได้ก่อน1-0ครับเจอกัน4ครั้งหลังสุดมาดริดชนะรวดนะครับและ10ครั้งหลังสุดที่เจอกันครับผมมาดริดชนะได้8ครั้งอาราเบสชนะได้2ครั้งนะฮะผลงานมาดริดดีกว่าชัดเจนอยู่แล้วนะครับจริงๆถ้าพูดถึงสภาพความพร้อมตัวผู้เล่นมาดริดถือว่าพร้อมนะเจ็บเพียงแค่ทางด้านของออเรนจ์ ชูอาเมนี่แล้วก็ดาบิดอาราบาเพียงแค่เท่านั้นนะครับที่เหลือได้ลงสนามได้หมดอยู่ที่การจัดทัพของอันเชลอตติและว่าจะจัดทัพแบบไหนส่วนอาราเบสเองครับสภาพทีมก็ถือว่าดีเหมือนกันครับวันนี้เนี่ยก็จะไม่มีเพียงแค่กองหลังอย่างอเล็กซานดราเซตล่าเพียงแค่รายเดียวเท่านั้นนะครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บซึ่งก็เจ็บมาโอ้โหตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับดังนั้นผมว่าไม่มีผลอะไรกับทีมอยู่แล้วล่ะโดยคาดว่าวันนี้กุนซือหลุยส์กาเซียนะครับของทีมเยือนจะจัดทัพใหญ่ไฟกระพริบนะครับในระบบ 4-2-3-1 ฮะผู้รักษาประตูจะเป็นเคซุสโอโวโนเซนะฮะเป็นอับเดลคาเบียอับคาจับคู่กับราฟามารินนะครับแบ็คขวาเป็นนาเวเอลเทนาเยียแบ็คซ้ายเป็นฮาวิโลเปสกลางรับคู่ครับเป็นอันเดเกเวรากับคาร์ลอสเบนนาวิเดสกลางลูก3ตัวครับคาร์ลอสวิเชนเต้จอห์นคูริดีแล้วก็คูริโนซิบิโอเน่นะฮะส่วนหน้าเป้าก็จะใช้เป็นกีเก้กาเซียนะครับไม่ได้ยิงมา 5-6 นัดแล้วนะของหน้าเป้าของพวกเขาเนี่ยส่วนทางฝั่งของมาดริดครับวันนี้อันเช่ครับจะใช้ระบบ 4-3-1-2 ครับผู้รักษาประตูติโบกูตัวเซนะฮะเป็นเอเดมิลิตาวกับนาโชเฟอร์นันเดสแบ็คขวาเป็นคาบาคาวครับแบ็คซ้ายเป็นเฟอร์รันเมนดี้กลางรับ3ตัวครับเป็นเฟเดริโกบาเบเดโทนี่โครสแล้วก็เอดูโดคามาวิงกานะครับตัว playmaker ครับเป็นจูดบิลลิงแฮมและคู่หน้าเป็นโรดิโกกับวินิซิอุสจูเนียนะฮะก็นี่คาดว่าน่าจะใช้ชุดใหญ่แบบนี้ลงเลยนะเดี๋ยวต้องดูอีกทีครับว่า จะมีการปรับทัพแบบไหนเพราะนาทีนี้มาดริดเนี่ย line up ไม่ชัวร์จริงๆครับวันไหนเอะอาจจะเอาจริงแกก็จัดเต็มนะฮะ วันไหนแบบไม่เอาจริงเลยนี่ก็แหมก็สำรองทั้งทีมครับแต่ผมว่าแทบไม่ต่างกันครับจะสำรองจะตัวจริงเนี่ยมันก็ยังดูดีอยู่นะประเด็นคือวันนี้มาดริดเล่นในบ้านไง พวกเขาเนี่ยยังไม่แพ้ใครในบ้านตัวเองเลยนะครับก็ดูแล้วเนี่ยสถิติตรงเนี้ยอันเช่ก็อยากจะรักษาต่อไปนั่นแหละแล้วก็เล่นต่อหน้าแฟนบอลตัวเองนะครับผมเพิ่งจะฉลองแชมป์กันมาฮะกลับมานั้นนี้จะให้มาแพ้หรือสะดุดเสมอผมว่ามันก็ใช่เรื่องถูกต้องไหมแล้วคุณดูฟอร์มในลีกของมาดริดช่วงหลังนะ22เกมแกชนะ16เสมอ6ครับฟอร์มนี่คือโหดจัดเลยก็สมควรที่ได้แชมป์ฮะเกมลีกในบ้านนี่ชนะ15เสมอ2นะครับผลงานนี่คือแบบโคตรจะดีเลยแล้วถ้าพูดถึงในเกมลีกนะครับพวกเขาไม่แพ้ใครในซานติอาโกเบอร์นาบิวมาประมาณปีเศษแล้วนะครับผมผลงานนี่คือชนะ19เสมอ3นะฮะจาก 22 เกมเหย้าในลีกหลังสุดครับผมตอนนี้เนี่ยคือรอเจอกับดอร์ทมุนด์สิ้นเดือนเนี้ยแค่นั้นแหละขณะที่อาราเบสนี่ผมต้องขอชื่นชมนะครับถือว่าเป็นทีมน็อกใหม่ที่ทำผลงานได้ดีนะครับซึ่งถ้าเกิดอาราเบสเนี่ยสามารถจบที่ ครึ่งบนของตารางได้นี่จะเป็นครั้งแรกนะครับผมในรอบกว่าเกือบ 10 ปีเลยนับตั้งแต่ปีฤดูกาล 2016 ถึง 2017 นะครับที่ทีมที่เลื่อนชั้นขึ้นมาใหม่เนี่ยสามารถจบที่ครึ่งบนของตารางได้ในลีกนะฮะในลีกของสเปนนะครับ4นัดล่าสุดอย่างที่บอกไปครับชนะ3เสมอ1ผลงานค่อนข้างดีเลยทีเดียวแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับจุดเด่นของอาราเบสมันคือเกมเหย้านะฮะคือถ้าพูดถึงเกมเยือนพวกเขายังไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ5เกมเยือนหลังสุดเนี่ยชนะ1เสมอ1แพ้3นะฮะเจอกานาดาทีมบ๊วยนี่แกยังแพ้เลยครับผมมาดริดดูดีกว่าทุกกระบวนท่าครับไม่ว่าจะเอาชุดไหนลงก็ตามยกเว้นเอานักเตะเยาวชนลงนะซึ่งผมเชื่อว่าอันเช่ไม่ทำขนาดนั้นนอกจากนี้แล้วมาดริดยังมีสถิติครับผมในการเล่นนัดวันอังคารที่ดีมากๆนะครับคือพวกเขาเนี่ยไม่แพ้ใครเลยครับผมโดยเฉพาะเกมในบ้านนะพวกเขาชนะหมด5เกมรวดครับในแมตช์ที่เตะวันอังคารครับนอกจากนี้แล้วยังชนะคู่แข่งได้ด้วยผลต่างสกอร์เกินกว่า2ลูกขึ้นไปทุกเกมอีกด้วยนะครับก็ชัดเจนครับมาดริดเหนือกว่าทุกกระบวนท่านะฮะวันนี้เล่นในบ้านฉลองแชมป์แล้วก็ตัวผู้เล่นดีกว่านะฮะผมไม่ว่าจะจัดจุดไหนลงผมเชื่อว่าอาราเบสฟอร์มดีแค่ไหนก็ไม่น่าจะเอามาดริดลงนะครับโดยเฉพาะในซานติโกเบอร์นาบิว อยู่ที่ว่าจะแพ้กี่ลูกเท่านั้นเองนะฮะอัตราต่อรองเปิดมานี่วัดใจผมมากเลยลูกครึ่งควบ2นะครับถือว่าค่อนข้างแพงนะฮะสำหรับสถานการณ์ของมาดริดณปัจจุบันที่คว้าแชมป์ไปแล้วซึ่งถ้าถามใจผมเนี่ยผมว่ามาดริดชนะแหละไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมแต่ผมก็ยังมองว่าฟอร์มของอาราเบสเองเนี่ยคือต่อให้เกมเยือนไม่ดีนะแต่คือพวกเขาไม่น่าจะแพ้มาดริดขาดลอยขนาดนั้นป่ะไม่รู้สิแล้วภาพรวมอาราเบสตลอดฤดูกาลที่ผ่านมาเป็นทีมที่ยิงได้น้อยแต่ก็เสียน้อยด้วยนะครับมาดริดผมว่าน่าจะเล่นแบบประคองตัวไปครับขอแค่ชนะก็พอนะฮะคืออย่างแย่ที่สุดคือ 2-0 เสียครึ่งหนึ่งนะผมว่าคงไม่เละเทะอะไรขนาดนั้นนะครับโอกาสจบด้วยการที่มาดริดเฉือนชนะเนี่ยก็ค่อนข้างสูงด้วยดูจากเกมแรกที่มาดริดบุกไปเยือนอาราเบสก็ชนะแค่ลูกเดียวนะครับผมอัตราต่อรองลูกครึ่งควบ2คู่นี้ผมขอวัดใจแล้วกันนะผมว่ามาดริดน่าจะเล่นแบบเจียมเนื้อเจียมตัวนิดนึงเพราะว่าตัวเจ็บขึ้นมาเดี๋ยวมันไม่คุ้มนะฮะกับรอบชิง UCL นะครับวันนี้อาราเบสบุกมาแพ้เฉือนแล้วกันนะฮะสกอร์ที่คาดครับเป็นมาดริดเฉือนเอาชนะไป1-0 หรือ2-1นะครับคู่นี้ขอลงทุนไปที่ทางฝั่งทีมเยือนอาราเบสแล้วกันนะฮะผมว่าแพ้แต่ว่าแพ้ไม่ขาดครับและอีกหนึ่งคู่ที่สเปนนะครับเวลาตี 3ตรงฮะคิโรนาเปิดบ้านเจอกับบียาเรอัลนะครับผมคู่นี้ก็ยังถือว่ามีผลอยู่นะฮะสำหรับทีมเยือนครับปัจจุบันเนี่ยรั้งอยู่ที่อันดับ9ครับ35นัดมี48คะแนนยิง59เสีย60นะครับประตูได้เสียติดลบอยู่1ลูก ขณะที่ทางฝั่งของกิโรนาครับผมอยู่อันดับที่3นะครับ35นัด75คะแนนยิง75เสีย44ประตูได้เสียบุกอยู่31ลูก ซึ่งสถานการณ์ของทั้ง2ทีมครับกิโรนาเนี่ยก็การันตีไปเล่น UCL เรียบร้อยแล้วล่ะอยู่ที่ว่าจะจบอันดับ2หรืออันดับ3หรืออันดับ4เท่านั้นเองนะครับอยู่ที่ตัวเองละขณะที่ บียาร์เรอัล ครับพวกเขาเนี่ยยังมีลุ้นไปเล่นฟุตบอลยุโรปอยู่นะครับถึงแม้ว่าโอกาสจะน้อยนิดก็ตามซึ่งตอนนี้พวกเขาตามหลังทีมอันดับ7อย่างโซซิเดตนะครับอยู่6คะแนนนะฮะอันนี้พื้นที่ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกแล้วก็ตามหลังเบติสทีมอันดับ6ครับผมอยู่7คะแนนซึ่งเป็นพื้นที่ของฟุตบอลยูโรปาลีกนะครับอาจจะเหนื่อยหน่อยครับแต่จริงๆก็ยังถือว่ามีโอกาสอยู่ถ้าว่ากันตามหลักทฤษฎีนะฮะช่วงหลังบียาร์เรอัลฟอร์มดีด้วยนะครับชนะเยอะครับ5เกมหลังสุดเนี่ยชนะ3เสมอ1แล้วก็แพ้1นะครับเกมล่าสุดนี้เพิ่งจะฮึดเอาชนะเซบีย่ามาได้ด้วยในบ้านของตัวเองนะฮะ3-2ส่วนฝั่งกิโรนาจริงๆมีช่วงหนึ่งที่พวกเขาฟอร์มแกว่งๆไปนะครับทำให้แบบได้หมดโอกาสลุ้นแชมป์นะฮะแต่ช่วงหลังๆนี่ก็กลับมาดีครับโดยเฉพาะเกมรุกที่ยิงกระจุยกระจายนะครับ4เกมหลังสุดครับชนะ3เสมอ1ไร้พ่ายแล้วก็ยิงไปได้ถึง12ประตูเลยทีเดียวนะครับโดยเกมแรกครับเจอกันที่บ้านของบียาร์เรอัลเนี่ยก็เป็นกิโรนาที่ทำได้ดีกว่าด้วยนะฮะบุกไปเอาชนะมาได้ก่อนนะครับ2-1ฮะคู่นี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะเพราะว่าทางฝั่งทีมเยือนนี่ค่อนข้างจะมีผลนะครับวันนี้ตัวเจ็บเหมือนเดิมนะครับฮวนฟอยเยเรมี่ปินโยแล้วก็เดนิสซัวเรสนะครับผมดังนั้นเนี่ยผมถือว่า full team นะเพราะไอ้ตัวเจ็บนี่มันเจ็บมานานละนอกจากนี้ครับยังมีโอกาสที่จะได้เช็คฟิตทางด้านของอัลฟอนโซเปดราซ่านะฮะแล้วก็อัลเบโตโมเรโนรวมถึงทางด้านของเกราดโมเรโนด้วยนะครับซึ่งทั้ง3ตัวเนี้ยก็ไม่ได้ลงสนามนะในแมตช์ที่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิด3ตัวนี้กลับมาได้ก็จะ เสริมทำให้บียาร์เรอัลเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นไปอีกครับส่วนทางฝั่งของเจ้าถิ่นกิโรนาโอ้ตัวเจ็บเซตเดิมไม่เคยเปลี่ยนเลยครับผมอาเตโรบอคากาเซียนะครับผมแล้วก็อะไรอะโจเอลโรชานะฮะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเพิ่มเติมมานิดนึงมันมีตัวแบนขึ้นมาก็คือทางด้านของอานอร์มาติเนสนะครับซึ่งเป็นกองหลังดาวรุ่งของทีมนะฮะแต่ก็มีข่าวดีเล็กๆนะครับกองหน้าอย่างคริสเตียนสตูอานี่นะครับผมในวัย37ปีไม่ได้ลงมาหลายเกมเลยนะก็เจ้าตัวมีปัญหาการบาดเจ็บนะครับแมตช์นี้อาจจะมีโอกาสลงสนามได้นะครับผมเพราะว่าได้กลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมเรียบร้อยแล้วนะฮะก็11ผู้เล่นตัวจริงวันนี้ครับเจ้าถิ่นกิโรนาของคุณซือมิเชลครับใช้ระบบ 4-2-3-1 ครับผู้รักษาประตูจะเป็นเปาโลกาซานีกาเซนฮาเป็นอิริกาเซียกับดาบิดโลเปสครับแบ็คขวายานคูโต้แบ็คซ้ายดาลีบลินกลางรับเป็นยังเคียวอาเรรากับอีวานมาตินกลางลูก3ตัวครับเป็นวิกเตอร์ซิกันคอฟอเล็กซ์กาเซียแล้วก็ซาวิโอหน้าเป้ายังคงใช้เป็นอาเตมดอฟบิกนะครับดาวซันโวลีกอยู่ส่วนทางฝั่งทีมเยือนครับผมบียาร์เรอัลของกุนซือมาเซลิโนครับวันนี้ 4-4-2 นะครับผู้รักษาประตูเป็นฟิลิปยอร์เกนเซนเซนฮาคู่ครับเป็นเยสันมอสเกรากับราอูลอาบิโอนแบ็คขวากิโกเฟมิเนียแบ็คซ้ายเป็นฮอเก้คเวนซ่ากลาง4ตัวครับผมเป็นทางด้านของอิลัสอัคโคมัชรามอนเทรัสดานี่ปาเรโคแล้วก็อาเลนโดรบาเอนาคู่หน้านะครับวันนี้นำทัพโดยอเล็กซานเดอร์โซลอสนะครับจับคู่กับกอนซาโลกูเอเดสโดยเฉพาะโซลอสนี่ช่วงหลังเล่นดีนะครับทั้งยิงทั้งจ่ายครับ5เกมล่าสุดแกยิง4จ่าย1นะช่วงหลังก็ต้องขอชื่นชมนะครับเกมรุกของบียาร์เรอัลเนี่ยกลับมาเล่นดีมากๆครับซึ่งก็เหมือนกันกับกิโรนาครับช่วงหลังเกมรุกดีเลยอ่ะคู่นี้นี่ผมเล็งสกอร์สูงตาเป็นมันเลยเดี๋ยวดูข้อมูลก่อนแล้วกันนะครับ คือทางฝั่ง บียาร์เรอัลเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าพวกเขาเนี่ยยังต้องการพื้นที่ฟุตบอลยุโรปอยู่นะครับถึงแม้ว่าโอกาสมันจะยากสักหน่อยก็ตามแต่มันยังมีโอกาสครับต่างจากกิโรนาที่เล่นให้จบไปอ่ะอยู่ที่ว่าจะจัดอันดับอยู่ที่ 2 3 หรือ 4 เท่านั้นแต่ผมมองว่าด้วยสปิริตของกิโรนายังไงพวกเขาเต็มที่อยู่แล้วแล้วก็ได้เล่นในบ้านด้วยนะครับก็คงอยากจะทำอันดับให้ดีที่สุดเป็นเกียรติประวัติของสโมสรเพราะว่ามีโอกาสได้ถึงรองแชมป์เลยนะฮะแล้วเกมในบ้านของกิโรนาเนี่ยยังถือว่าเป็นจุดแข็งอีกด้วยในฤดูกาลนี้นะครับคือผลงานในลีกเนี่ยชนะ 14 เสมอ 2 แพ้ 1 อันนี้พูดถึงเกมในบ้านนะฮะทีมเดียวที่พวกเขาแพ้ครับคือทีมแชมป์อย่างเรอัลมาดริดเท่านั้นเอง คือสถิติมันมาอย่างเงี้ยผมว่ากิโรนาก็คงไม่ปล่อยให้มันแย่หรอกมั้งถึงแม้ว่า head to head เจอกับ บียาร์เรอัล เนี่ยพวกเขาจะสู้ไม่ได้นะครับผมใน6เกมหลังสุดชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 3 แต่นั่นมันคืออดีตนะครับถ้าเทียบผลงานณปัจจุบันกิโรนานี่คือดูดีกว่าเยอะนี่ผมน่าสนใจมากเลยนะว่า UCL ฤดูกาลหน้าเนี่ยกิโรนาจะเสริมทัพมากน้อยแค่ไหนยังไงนะครับเอาเป็นว่าเกมนี้ผมอ่านง่ายๆแล้วกันคือผมว่ามันไม่ใช่เกมง่ายหรอกของกิโรนาถ้าดูจากฟอร์มของ บียาร์เรอัล ที่ผ่านมาในช่วงหลังๆนะฮะแต่ถึงกระนั้นเองครับ บียาร์เรอัล เนี่ยจุดเด่นพวกเขาก็คือเกมเหย้าครับไม่ใช่เกมเยือนนะฮะต่างจากกิโรนาที่เกมเหย้านี่ผมดูแล้วโหดโหดสัตว์เลยล่ะ5เกมหลังสุดชนะรวดครับแล้วยิงประตูเป็นกอบเป็นกำนะฮะ วันนี้เอาเป็นว่าสกอร์สูงมาแน่ๆเพราะ บียาร์เรอัล เองก็ต้องการ3คะแนนครับ1แต้มมันไม่พอดังนั้นต้องเปิดเกมรุกเข้าใส่ทางด้านเจ้าถิ่นของกิโรนาซึ่งมันจะทำให้มีช่องครับในการที่จะยิงประตูใส่กันได้ว่ากันอย่างนั้นมันจะแลกหมัดกันขณะที่เจ้าถิ่นกิโรนาเป็นทีมที่เล่นเกมรุกเป็นธรรมชาติอยู่แล้วครับแล้วก็เกมรุกดีด้วยวันนี้ขอให้ไปที่สกอร์สูงแบบเน้นๆก่อนเลย1บินอันนี้แบบจำเป็นมากส่วนถ้าจะลงทุนทีมไหนสักทีมหนึ่งนะครับผมไปดูอัตราต่อรองครับเจ้าถิ่นกิโรนายังเป็นต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกนะฮะก็ดูแล้วเนี่ยพวกเขายังเต็มที่อยู่นะครับในการจัดอันดับของลีกซึ่งผมก็ยังมองว่ากิโรนาก็ยังดูดีกว่าบียาร์เรอัลอยู่จริงๆนะเชื่อว่าวันนี้ยิงกันถล่มทลายครับแต่ถึงที่สุดอาจจะเป็นทางฝั่งของเจ้าถิ่นกิโรนาที่เก็บชัยชนะไปได้นะครับสกอร์ที่คาดครับผมว่าน่าจะเอาชนะไปได้3-1นะฮะสกอร์สูงๆไปเลยคู่นี้อยู่ต่อกิโรนาเบาๆครับแต่ใส่หนักไปที่สกอร์สูงนะฮะและคู่สุดท้ายครับไปที่ศึกฟุตบอล Premier League อังกฤษคู่นี้รับรองว่าไฟแลบแน่นอนนะครับเวลา 2:00 ตรงฮะตอนนั้นสเปอร์ครับวันนี้เปิดบ้านเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเจ้าถิ่นสเปอร์ครับรั้งอยู่อันดับที่5ตารางณปัจจุบันฮะ36 นัดมี 63 คะแนนยิง 71 เสีย 59 ครับประตูได้เสียบวกอยู่ 12 ลูกนะครับซึ่งปัจจุบันพวกเขาก็อยู่ในพื้นที่ของศึกฟุตบอลยูโรปาลีกนะครับผมแต่ว่าตามหลังทางด้านแอสตันวิลล่าเนี่ยเพียงแค่ 5 คะแนนเท่านั้นนะครับแถมแข่งน้อยกว่า 1 เกมด้วยวันนี้จำเป็นมากๆเอาตรงๆเลยที่ต้องชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับผมเพื่อที่จะจี้ติดวิลล่าให้เหลือ 2 คะแนนนะฮะแล้วก็ไปลุ้นเอาแมตช์สุดท้ายวัดกันครับแหมแต่ว่ามัน พูดยากนะเพราะว่าทีมที่ขวางทางอยู่คือแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับทีมลุ้นแชมป์นะฮะ36 นัดมี 85 คะแนนครับผมยิง 91 เสีย 33 ฮะประตูได้เสียเนี่ยบวกอยู่ถึง 58 ลูกแล้วแมนซิตี้ก็ต้องการ 3 คะแนนเหมือนกันนะครับผมเพื่อที่จะขยับเข้าใกล้แชมป์ให้มากขึ้นคิดเล่นถ้าเกิดวันนี้แมนซิตี้สะดุดเสมอนี่เท่ากับว่าแข่งเท่ากับอาร์เซนอลแล้วก็แต้มเท่ากันเลยนะครับแมตช์สุดท้ายนี่คือแบบประตูได้เสียอาจจะได้ใช้อ่ะ โอ้คู่นี้ผมว่ามันใครนอนดึกได้แนะนำให้ดูนะครับ ผลงานช่วงหลังแมนซิตี้นี่คือดีมากนะฮะ5เกมหลังสุดชนะรวดยิงประตูเป็นกอบเป็นกำครับยิงไป10กว่าลูกเลยนะฮะเกือบ20ลูกกระจุยกระจายฟอร์มล่าสุดนี่ก็เพิ่งบุกไปถล่มฟูแล่มมา4-0นะครับช่วงหลังใครตามแมนซิตี้นี่บอกเลยว่ายิ้มกันนะส่วนทางฝั่งของสเปอร์ครับ5เกมหลังสุดครับไม่ค่อยดีครับแพ้มา4ครับแล้วเพิ่งจะมาชนะเกมล่าสุดนะฮะก็เป็นการเปิดบ้านเอาชนะเบอร์ลี่ไป2-1จริงๆถ้าสเปอร์ในฟอร์มดีๆซะหน่อยนี่จะไม่เหนื่อยเลยนะแต่จะกลายเป็นวิลล่าที่ต้องมาไล่ตามแทนนะฮะพอดีช่วงหลังนี่ฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับเจอกันแมตช์แรกครับผมที่เมืองแมนเชสเตอร์ครับไม่น่าเชื่อนะฮะสเปอร์เนี่ยบุกไปยันเสมอได้นะ3-3นะครับส่วนอีกหนึ่งเกมที่เจอกันครับก็เป็นฟุตบอล FA ครับนะครับก็เป็นแมนซิตี้ที่บุกไปเอาชนะสเปอร์ได้1-0นะครับผมเอาตรงๆดูจากตรงนี้นี่สเปอร์ก็มีลุ้นอยู่เหมือนกันนะที่จะทำแมนซิตี้สะดุดได้นะครับแต่ประเด็นที่น่ากลัวคือสภาพความพร้อมทีมครับทางฝั่งของท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับตัวเจ็บยังคงเยอะเหมือนเดิมโดยเฉพาะการขาดทางด้านของริชาร์ลิซอนแล้วก็ไมเนอร์โซโลมอนไปด้วยนะฮะรวมถึงตีโมแวนเนอร์ซึ่งทั้ง3ตัวเกมรุกตรงนี้ต้องรอเช็คฟิตนะครับไม่รู้จะลงสนามได้หรือเปล่ายังไม่รวมกองหลังอย่างเดสตินีอูโดกีนะครับผมที่มีปัญหาการบาดเจ็บอีกด้วยรวมถึงเบนเดวิสแล้วก็อีฟบิซูมาครับแหมจะมาเจอแมนซิตี้ก็ทีมมันไม่ full นะแล้วดูทางฝั่งของเรือใบสีฟ้าไม่มีตัวเจ็บเลยครับไม่มีตัวแบนด้วยนะฮะแถมนาธานอาเก้กับแจ็คกิลิชมีโอกาสจะกลับมาลงสนามได้อีกตั้งหากครับ จริงๆถ้าว่าด้วยตัวผู้เล่นแมนซิตี้ดูดีกว่าแบบชัดเจนมากๆนะฮะ วันนี้ 11 ผู้เล่นตัวจริงครับทางฝั่งทีมเยือนแมนซิตี้ครับของเป๊ป กวาร์ดิโอลาครับจะใช้ระบบ 4-2-3-1 ครับผู้รักษาประตูเอเดอร์ซอนเซนเตอร์ฮาล์ฟมานูเอลคันยี่กับรูเบนดีแอสแบ็คขวาคายวอลเกอร์แบ็คซ้ายจอสโกกวาร์ดิออลกลางรับครับเป็นมาโตโควาซิชกับโรดี้ครับกลางรุก3ตัวนำทัพโดยเควินเดอบรอยเบอร์นาโดซิวาแล้วก็ฟิลโฟเดนส่วนหน้าเป้าก็จะเป็นเออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์นะครับนัดก่อนไม่ยิงนะแต่2นัดก่อนนี่แกยิง4ลูกเลยโหดมากส่วนทางฝั่งสเปอร์ครับของอังเคปอสเตโคกลูครับใช้ระบบ 4-3-3 ฮะผู้รักษาประตูจะเป็นกิเยโมวิคาริโอเซนฮาเป็นคริสเตียนโรเมโรกับมิกกี้ฟานเดอร์เฟนแบ็คขวาเปโดปอโรแบ็คซ้ายโอลิเวอร์สคิปครับกลาง3ตัวเป็นปั๊บซาอีบิซูมาแล้วก็เจมแมดิสัน3เกมลูกตัวบนครับเป็นเบรนแดนจอห์นสันซองเฮอร์มินแล้วก็เดยันคูลูเซฟกี้นะฮะคือตรงนี้เป็น line up ที่คาดว่าน่าจะใช้ลงสนามนะมันก็ยังไม่ชัวร์ซะทีเดียวครับเพราะสเปอร์เนี่ยมันมีผู้เล่นหลายตัวที่ต้องรอเช็คฟิตจากปัญหาการบาดเจ็บอยู่ซึ่งก็ไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลนี้ด้วยหรือเปล่าทำให้ฟอร์มช่วงหลังสเปอร์เนี่ยมันไม่ค่อยดีนะฮะเพิ่งจะกลับมาฟื้นช่วงนัดล่าสุดที่ชนะเบอร์ลี่นี่เองโดยแมตช์เนี้ยผมว่าทั้ง2ทีมเนี่ยมีกองเชียร์นะที่ไม่ใช่กองเชียร์ของทีมตัวเองอะแน่นอนว่าสเปอร์เนี่ย support โดยอาร์เซนอลนะครับเพราะอาร์เซนอลเนี่ยอยากให้แมนซิตี้สะดุดขณะที่แมนซิตี้ก็จะ support โดยแอสตันวิลล่าครับเนื่องจากถ้าเกิดสเปอร์นัดนี้แพ้นะฮะหมายความว่าการันตีทันทีว่าวิลล่าเนี่ยจะได้ไปฟุตบอลยุโรปนะครับผม วันนี้สนุกนะแต่ก็ต้องยอมรับครับว่า ทางด้านของสเปอร์ครับเป็นรองแมนซิตี้ค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฟอร์มการเล่นรวมไปถึงทางด้านของสภาพความพร้อมตัวผู้เล่นครับสิ่งเดียวที่ดูดีสำหรับสเปอร์คือพวกเขาได้เล่นในบ้านซึ่งฟอร์มในบ้านของสเปอร์ก็ถือว่าดีใช้ได้เลยทีเดียว5เกมล่าสุดชนะ4แพ้1ในบ้านตัวเองนะครับหนึ่งในนั้นคือการแพ้อาร์เซนอลฮะ2-3 ส่วนแมนซิตี้นี่เกมเยือนถือว่าโคตรดีนะครับผมไม่แพ้ใครในเกมเยือนมา15เกมติดต่อกันละคู่นี้ผมคงไม่ต้องวิจารณ์อะไรกันเยอะนะครับผมเพราะว่ามันก็น่าจะใส่กันเต็มที่อยู่แล้วนะครับแต่ถึงที่สุดผมยังมองว่าแมนซิตี้อาวุธหนักกว่านะ พวกเขาน่าจะดูดีกว่า ทางด้านของสเปอร์เยอะนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับต้องบอกก่อนว่าบอลแบบนี้มันเน้นผลนะฮะแล้วเป๊ป กวาร์ดิโอล่าช่วงหลังๆก็เริ่มจะเน้นผลเป็นพิเศษครับไม่ได้ยิงถล่มทลายอะไรเยอะถ้าเจอกับทีมใหญ่ถ้าเจอกับเกมที่มันยากซึ่งการบุกมาเยือนสเปอร์ในครั้งนี้ผมมองว่าเป็น1เกมที่ยากนะไม่ง่ายนะครับแตกต่างจากไอ้2-3เกมล่าสุดนะครับที่พวกเขาต้องเจอวูฟในบ้านไปเยือนฟูลแลมเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ไอ้พวกนี้มันทีมที่แบบมันไม่มีลุ้นอะไรฮะแล้วก็เป็นทีมที่ฟอร์มไม่ดีในฤดูกาลนี้นะครับผมวันนี้บุกมาเยือนสเปอร์ครับผมว่าถ้าได้1ลูกปุ๊บเนี่ยเป๊ปคงแบบไม่รีบแล้วล่ะค่อยๆขณะที่เกมรุกสเปอร์ก็ดีด้วยครับคงต้องเน้นเกมรับเป็นพิเศษนิดนึงวันนี้ถ้าแมนซิตี้จะชนะผมว่าชนะลูกเดียวครับผมไม่เชื่อว่าจะชนะขาดลอยอะไรครับแล้วเปิดมาแพงเหลือเกินครับอัตราต่อรองเปิดมาเนี่ยแมนซิตี้ทีมเยือนนะในฐานะทีมเยือนครับบุกมาต่อลูกครึ่งครับ คู่นี้ผมขอหนีไปฝั่งสเปอร์แล้วกันผมว่าอัตราไก่แพ้แหละแต่ไม่น่าจะแพ้ขาดครับมุมเสมอพอมีให้ลุ้นได้อยู่บ้างนะแต่ก็อาจจะยากสักหน่อย เอาเป็นว่าวันนี้ถ้าในมุมของการลงทุนยังมองว่าสเปอร์น่าลงทุนมากกว่านะครับสกอร์ที่คาดผมมองว่าแมนซิตี้บุกเอาชนะได้นะฮะด้วยสกอร์1-0ครับผมว่ายิงกันน้อยด้วยบอลมันอึดอัดนะฮะเพราะว่าทั้ง2ทีมมันบอลมีผลนะครับคู่นี้ขอเลือกรองทางฝั่งของท็อตแนมฮอตสเปอร์ในราคาลูกครึ่งนะฮะโอเคตามนี้นะครับสรุปวันนี้4คู่5บินนะครับผมมาทวนกันอีกรอบหนึ่งฮะคู่แรกครับผมให้อยู่ทางด้านของโอซาซูน่านะฮะในราคาเสมอคู่ที่2ครับรองอาราเบสทีมเยือนราคาลูกครึ่งควบ2นะครับหรือถ้าเกิดใครไม่ซีเรียสเรื่องน้ำน้อยนะให้อยู่รอง2ลูกไปเลยรับรองว่าชัวร์เลยนะครับไม่น่าจะเสียละคู่ที่3อยู่ต่อคีโรนาราคาครึ่งควบลูกนะครับแต่เน้นแบบเน้นหนักๆเลยไปที่สกอร์สูงนะฮะและคู่ที่4คู่สุดท้ายนะครับผมให้อยู่รองท็อตแนมฮอตสเปอร์ราคารองลูกครึ่งครับเชื่อว่าแพ้ไม่ขาดนะฮะอ่ะประมาณนี้แล้วกันคร่าวๆนะครับ4คู่5บินในค่ำคืนนี้ส่วนถ้าเกิดใครอยากจะได้ทีเด็ดตัวที่ผมเน้นๆก็ทักมาแล้วกันที่ LINE @บอม88นะครับแล้วก็อย่าลืมกิจกรรมทายผลสกอร์นะย้ำอีกสักทีนึงแล้วกันครับผมให้3คู่นะครับสเปอร์แมนซิตี้มาดริดอาราเบสแล้วก็คีโรนากับบียาเรอัลนะครับ 3,000 สำหรับบุคคลทั่วไป 10,000 บาทสำหรับซูเปอร์ VIP นะครับอย่าลืมติดแฮชแท็กบูมบอลเต็งให้เรียบร้อยด้วยนะฮะคู่200ปลอบใจคือสเปอร์กับแมนซิตี้ครับตามนี้นะครับทุกคนโอเควันนี้ขอให้โชคดีเฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับสวัสดีครับ